โอ๊ย ไม่อยากถามเลย ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ
ร้อนอะตรงเนี้ย
เฮ้ยจะไปโดนอะไรมาเนี่ย
นี่ไปแควกอะไรมาหรอก
เฮ้ยมันเป็นรอยเหรอ
อ๋อวันที่พี่บิวขับ
หลัง
ใช่เหรอนี่คือเหตุผลที่ยังไง
ถูเลยจะได้สะอาด
เช็ดให้ก็สะอาดแล้ว
ไม่เห็นจะแดงเลยแค่ใส่แว่นทา จะไม่รู้ว่าสีเป็นยังไง
ไม่เมื่อกี้มันออกแดดไง
ออกก็พอดีแหละมั้ง ช่างมันเถอะ โอ้ยดูเหมือนไม่แต่งเลย ไม่แต่งจริง
เออ นี่หน้าเนี่ยพี่ไม่แต่ง
เนี่ยหน้าสดอย่างเงี้ยเรียกว่าหน้าสด
ไม่หน้าสดของเนสคือ
ไม่มี
การไม่มีพวก
ไม่มีตา
อายไลเนอร์หรือ
คำนิยามของเราเขาไม่เหมือนกัน
ไม่มีแก้มมีแต่แป้งฝุ่นและคิ้วและปากแค่นั้น
ต้องมีคิ้วและปาก
ของเขามีตัวและหัวใจ
สองอย่างเล็ก
ไม่มีใครฟังเลยจบ
คิ้วกับปากแค่นั้น ของไม่เอาลงสักอย่าง
ของในรถนี่เหมือนมีคนนั่งมาด้วยเมื่อกี้
เงินลงไป
หนักมากบอกเลย
ต้องถามว่าพ่อกับแม่จะมาตอนเย็นเนาะ
ค่อยจัดการเองแล้วกัน
เขาจะตั้งยังไง
ยังไง
ไม่เขาบอกเองว่าไม่ต้องลง
อ๋อ
ก็บอกว่า
เดี๋ยวแม่มุดอยู่ในถุงปุ๋ย
โอ้ยเมื่อวานแบบตีแบบมันบังอ่ะมันบังมากอ่ะ
อะไร
วันนี้รองเท้าสวย
เออแหม่ ได้แค่ครึ่งตัวแป๊บหนึ่งยังไม่ต้องโพส
นี่ มันเข้ากันเนี่ย
กระเบกระเบ
สีเสื้อกับ
เอามาใกล้ๆกันได้ไหม
อย่าเดี๋ยว
เวลาจะใส่เนาะเวลาส่องกระจกเนี่ยต้องยกขึ้นหน่อย
ถูกต้อง
เราต้องบอกให้มันแบบเข้ากันนะเข้ากันนะอะไรเงี้ย พี่เกดถุงเอาไงอ่ะ
เอาไว้ก่อน
เทไม่ได้เลยนะ
เอาไว้ก่อนเพราะว่าไว้ใส่แม่ใส่ของกลับบ้านอยู่เดียวแหละ
ของมันมีก็ต้องใช้
พี่ซื้อมาให้
หรือว่าเอาคืน
พี่ซื้อมาให้ใช้
หรือว่าบอกว่าให้ใส่ของแล้วคืน
ไม่เอามาใส่วันนี้ได้เลย
อ๋อใส่วันนี้เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่แม่ที่มาเหมือน
วันนี้จะมีอีกเหรอ
ต้องมีทุกวันไหมล่ะ
23
เราต้องถอยไหมหรือน้องถอย
เออเน็ตถอยอีกนิดนึงมันเวอร์
ใช่
ไหมเพราะว่าแสงเนี้ยแบบแสงแบบส้มมากเลย คือปากก็ส้มแล้วนะ
พูดกับกลางก่อนดีกว่า
แดดมันไอ้นี่ไง
แดดมันอึมไง
อุ้ยมีชื่อด้วยเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ยิ้มยังเด็กกันกับบันไดไม่ได้
กลับหัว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 
มีรูปเป็นรูป
พี่ไปทำที่ไหนคะ
น้องซอน้องซอ
พี่ไปทำที่ไหนคะหนูจะไปทำบ้าง
อุ้ยมีร่อง
น้องซอ
เ
อุ้ย
ดูดิ
ดู
มีเนินอกด้วย
สำคัญ
ไป
อก
ดูจากหน้า
ความใฝ่ฝันของเนส
นั่นโชว์ก่อนนั่นโชว์ก่อน
นี่ตีนกาใครมาแปะตรงนี้
เป็นนกบิน
เป็นนกบิน
เล็กกลางนี้
เฮ้ยสวยเนาะน่ารักมากเลยอ่ะแต่ต้องพันไปแบบไปมหาวิทยาลัยให้คนเห็น
ความใฝ่ฝันของเนส
พันไปอย่างเงี้ยแบบไม่ผ่านคอต้องไม่เห็นคนเดียวเว้ย
ถ้าเนสพลาดไปแบบนั้นนะเดี๋ยวพี่ไป
ตัวจริงอ่ะนะก็ไม่เห็นแตกหลัง
กล้าพูด
ส่วนอื่นเหมือนหมดยกเว้นร่องข้างบนน่ะไม่เหมือน
เดี๋ยวมี
ว่าเราก็ได้
ฮะวาด
โอ้แค่นี้ว่าเราก็ได้
วาดร่องอกเนี่ยนะ
สวยจังเลยค่ะ
เนาะ
อ๋อเอาคือเอามันทำมันสแกนกับคอมพิวเตอร์อะค่ะอ๋อ
คิ้วเข้มเชียว
อยู่ที่แบบไงแบบสวยก็สวย
ก็คิ้วอุ้ยคิ้วเป๊ะมากเลยสวยเนาะคิ้วเป๊ะ
ฟันเข้าด้วยฟันเข้า
ฟันน้องก็เข้าแล้ว
ไม่เหมือนเนาะเหมือน
ไหนตรงนี้หน่อย
วาดเก่งอะ วองดูไว้เลยวอง ดูอันนี้เขาว่า
ทำท่าเนี้ยแล้วใครจะถือ
ทำท่าเดียวกันปากทำไมนะ
ไปขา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 
ค่อยขวาค่อยขวา
ไปขวา
ขวาขวา
ค่อยขวา
หรือล้อกระทิงอะล้อกระทิง
ท่าล้อกระทิง
ล้อกระทิง
อย่านะเดี๋ยวเราวิ่งเรา
วิ่งเข้าใส่หรือวิ่งหนี
พวกเราด้วยนะเดี๋ยวพวกเราวิ่งเข้า
สวยจังอ่ะ
เนสเหมือน
พี่ทำอย่างนี้ด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ หมดยัง ยังไม่ได้กิน แช่ตู้เย็นทันก็บุญแล้วเนี่ยเหรอเมื่อคืนเนี่ยแบบ
แช่ตู้เย็นค่ะ
แช่ตู้เย็น
โอ้ตู้เย็นพังเลยอ่ะ มีตู้เย็นพังเลย มันไม่ใช่ใช่ของกินเยอะแล้วก็มันไม่ได้เยอะหรอกแต่หมายถึงว่าถุงสายไหมมันป่องใช่ไหมแล้วหนูไปยัดใส่อะแล้วมันกระเด้งบุ้มลุมลุมลุม เดี๋ยวให้แม่มาจัดการแล้วกัน
ไม่ใช่เอาสายไหมเข้าไปทำไมนี้ให้เอาแค่แป้งอะใส่เข้าไป
อ้าว
ไอ้สายไหมอะเดี๋ยวมันแข็ง
อ้าว
อ้าวว่าแข็งเป๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกเอาก็เอาออกมาลงแว็บได้ไหมคะ
เวฟมันละลาย เวฟมาเป็นคาราเมลเลยทีนี้
เฉย เออแล้วละลายกินเป็นคาราเมลเลย
เสร็จแล้วก็ไม่เสียเวลาสาวอีกเลย
ม้วนทำไมให้ยาก
เซ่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 
เก็บค่ะ
เก็บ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 
วัยรุ่นจริงเอาไปพันข้างในดีกว่า
ฮะพันข้างนอกสิพันข้างในทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาไม่เห็นอ๋อ
ฟ้า
โอ้ย
เออเนสอยู่ตรงนั้นแหละลูกไม่ต้อง
พักก่อนไหม ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องเดินเข้า
ไม่ได้
เรียบร้อยเหมือนผ้ายัดไว้
อะไร ไม่จะบอกเน็ตจะไปดูบอดี้สแลมหรือเปล่า
อ้าวเนสหาย
เนส
เนส19
เนส19ลูกโอเค
เนสไปดูบอดี้สแลมไหมไปไหม
ท้าหวยงวดนี้เหรอ19
ที่ไหนอ่ะ
ชลบุรี
โอ้ย
เอา
โอ้เต็มเลยนะ
ได้จัดเต็ม
จัดเต็ม
จอยไปไหมอ่ะ
ไม่เหลือ
ไม่ไปไหม
ชุดมาเต็มที่ขนาดนี้
ไม่ไปแล้ว
ไม่ปกติไม่ปกติต้องขาดขนาดนี้ไง
วันนี้เน้นไม่ขาดอ่ะ
ขาดอยู่นี่
ขาดนิดนึง
มา
ขาดนิดนึง
มาแล้วเหรอพี่บ้าย บ้ายมาแล้ว ครับได้ครับ
ฝนจะตกแล้ว
ตกแล้ว
ตกไปแล้ว
โอเครู้แล้วแหละ
สวัสดีค่ะ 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 ใครบอกเหรอ พี่ขาเป็นหลังเลย พี่แกว่าไงบ้าง ด่าไหม ทำไมมาบ้าทำไมอ่ะ ด่าไม่ได้
ไม่รู้ แพรวาเข้าไปแล้วนะพี่แต้มบอก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้แพรวาแต่งก่อน แต่งกับแพรวา
ให้ว่ามาเหรอ
โอ้มืด
แต่งช่างกับแพรวา
ทำแบบนี้ครับ
มันคือแดดมันก็เข้าแดดมันเข้าหลอดอยู่ตรงนั้น
เออมันดำไหม
ดำเสื้อดำมาก
ไม่ใช่หน้าหนูอ่ะ
ไม่
ไม่ดำไม่ดำ
แสงมันรู้สึกไม่ค่อยมีเลย
โอเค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 
ตรงนี้
คือห้ามขยับไปไหนด้วยนะอยู่
ระยะปลอดภัย
ขยับหน้าได้เหรอ
หันมองใครเยอะด้วย
สามัคคี
ช่วยสามัคคีหน่อย
นี่มองได้ทุกมุมไง
เบย
แยกตาอยู่เลย
คือมองทางเดียวกันนี่คือมองตากัน
ตาออกไปซ้ายขวา ซ้ายขวา
ซ้ายขวาด้วย
ซ้ายขวา
นี่มันวัยรุ่นใช่ไหม
ดีฝ่าดีฝ่า
อยู่กรุงเทพไป2 ปีพูดฟอฟันขอขวน
ไม่เดี๋ยวเพี้ยน
ไอ้ขอไข่เป็นฟอฟัน
นี่พี่ฟ้าบ่อยๆเอาไม่ใช่ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ขยับทำมือ
เนซ้ายไปขวา
เน
เหนียง
นุย นุย ตรงนี้
เขาแถลงข่าวกันไหมเนี่ย เขาแถลงข่าวกันฟูเฮา
ได้กินปลาร้าเลย
ของชอบ ไหนว่าไม่มีสักอันหนึ่ง
คือกินพ่อ
น่าจะอร่อยไหม
ปลาร้าก็เลยเป็น ไม่สามารถมองกันหรอกไม่มีใครรู้ว่าเนส
มองอยู่เนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก
เอาไล่มาจากขวาเนสก่อนก็ได้ไล่มาจากขวาเนส
เอาไล่ขวา
ไล่มาจากขวา
เนส
ไปถึงยัง
ไม่ต้องรู้เลยว่ามองใครอย่างนี้ดี หมดแล้ว
ถูก
หมดรอบ
หมดรอบหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ
หมุนรอบหมุนกลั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 บ
ซื้อตั๋วใหม่แล้วหมุนกลับหมุนกลับ
ยังไม่ได้
ต้องนับด้วยสิกล้องนี้ค่ะ
1 2 3
จะได้รู้ว่าถ่ายกล้องไหน เอาผ่านค่ะกล้องค้างค่ะ
1 2
เอากล้องนู้นค่ะกล้อง
เนสเดี๋ยวขอชั่วคราวก่อนนะคะ
แป๊บนึงค่ะชั่วคราว
โอ้ยใช้ตับปะ
ยื่นไมค์ค่ะยื่นไมค์
เอาค่ะไปกล้องนี้นะคะ
ข้ามข้ามข้าม
แก้ไขก่อน
กล้องนู้นค่ะ เห็นแต่แขนค่ะหัวคน
กลัวน้อง
หัวเหรอ
ไพรเวทไพรเวท
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
ขอความเป็น private หน่อยนิดนึงนะคะ
ที่นี่ยังเป็นหมุนเลยค่ะ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
กล้องซูซี่ค่ะกล้องซูซี่
ไปนิ่งไปนิ่งไปนิ่งก็มองมา
สบายสบายจุง
ห้องนี้ครับห้องนี้ครับ
คุณจะลงไป
เร็ว
ยังไม่ได้ยังมีสตาร์ท
เดี๋ยวไปก๊อปในทวิตเอานะคะ
เดี๋ยวขอตอนสุดท้ายก็ได้
พี่ปอส่งให้มาเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งไลน์ให้ครึ่งทาง
บวยแพงๆเลยนะบวย1,000วางเลย
ขอมือบวยวางตังเลย
วางเลย1,000บวยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห นี่
เอาตังเอาตังพี่ปอให้
มือบวยมือบวย
มือบวย1,000
คืออะไร
ค่าถ่ายรูปไงมือบวย1,000
สวยไหมได้ไหมครับ ได้ไหม
ได้ต้องขออนุญาตด้วย
ไม่ได้
เอา
ใส่แว่นมองไม่เห็น
ถอดลูกเขาลองทอดออก
ที่ปากคน
ออกกันศาสตร์ไม่ได้ใส่มาเลย
ไม่เอา เน็ต
ถ้าบางบอกครับ หาช่องให้ มีวุ้นอร่อยอ่ะ วุ้นอร่อยอ่ะ
คนฝรั่งเผื่อเขาจะได้
หมดแล้วแต่อยากกินคุกกี้อีกแล้วอ่ะ
ไปแล้วนะสายแล้ว
ฝนตกฝนตกฝนตก
สุดท้าย
ฝนตกฝนตกฝนตกขยับเข้าหน่อยฝนตก
เน็ตไปถอยไปหน่อยลูก
ตก
ตก
ฝนตกแล้ว
มืดแล้วตอนนี้มืดแล้ว
อุ้ยตรงนี้แสงสวยวะ
เฮ้ยไม่มืด
สวยสวยสวยว่ะ
ขาวเฉยเลยอ่ะตรงนี้
เอ อใช่สวยจริงด้วย
อ่ะพอแล้วนะเดี๋ยวไปแล้วนะ
จ้า
แต้มสลัดให้เรานะต้องดีนะเดี๋ยวเช็คแสงแล้วนะน้องปอยได้อยู่ได้อยู่
ใครอ่ะ
ของใครอะคะ เหมือนจะขยับเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เอาเหมือน
เดี๋ยวตอนเย็นถ่ายอีกตอนเย็นไม่สวยถ่ายตอนเราตอนเย็นอีก อะไรนะ
เนสแอคเหมือนไอ้กล้องหน้าน่ะ
นั่นไงมาเพียบเลยเอา
โดเรมอน
เอ๊ะโดเรมอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ทีไม่ใช่
ไม่ใช่ล้อเล่นอาบ้า
เอาบันไดไหม
อ่ะค่ะ
พวกนี้ร้ายว่ะ
เอาถือ
โคตรร้ายอ่ะ
โอ้ยไปว่ามันชอบสูงไม่ใช่
นั่นย้ำอีกย้ำอีกไอ้คนเริ่มแล้วคนย้ำ
กลับบ้านเลยเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้หน่อย
ใครอ่ะ
นี่มานิ่งๆแต่จับมือเลยว่ะ
พอเดียวนะ
โอ้ไป โห
ยังมันจะดิ้นไหมเนี่ยมาแบบดิ้นจากเอ้ยขอนแก่นมาชลบุรี
ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
กดเลยกดเลย
มินนี่มินนี่มินนี่ไปเร็วไปเร็ว
คนนี้หน่อยคนนี้หน่อย
ไปเร็ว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 
กระเป๋า
เน็ตเอากระเป๋า
กระเป๋าลูก
กระเป๋าเออเร็วกระเป๋าเร็ว
ไอ้มา
เปิดกุญแจเปิดกุญแจ
เปิดรถเปิดรถ
นี่คนนี้หน่อย
เปิดกุญแจ
เอา
เปิดกุญแจเปิดแล้วใช่ไหม
เอาได้เป็นลิงเลย
ฮะไปไป
ไหนเหรอเนสเนส
1 2 3 1 1 1 1โอเคไปค่ะจบ
เอามาเร็วมาก
ไปก็แล้ว
ใช่ตอนนี้ไม่สวยเลย
สวยแล้ว
ไป
ตลาดอร่อยไหมเมื่อวานอ่ะตอนเย็นอ่ะตลาดเนี้ย
อร่อยไม่บอกได้
ทำเองเมื่อวานด้วยใช่บอกได้เดี๋ยวพี่ปักปั้นกันกับมือเลยเมื่อวานอ่ะ
เค็มๆ
ใช่อร่อยแล้วก็ล่ะ
เค็มมันจะเค็มนิดหน่อย
ไม่ติดเลยเต็ม
โบเห็นนะ
ไม่ทันแล้วไหม
บ๊ายบายค่ะระวังฝนนะ
แล้วมีกล้วย
อยากได้อยู่
กล้วยอยู่ในรถนะเอาเดี๋ยวกล้วยทิ้งในรถเลยนะ
ค่ะ
จ้ะ
ลายค่ะ
ให้ไปด้วยแต่จะกินไปทั้งสวนอ่ะ
ดีแล้วที่ไม่ให้อ่ะชอบกินกล้วยทั้งสวนไม่เคย
เดี๋ยวเอาไปทานข้างในเลยค่ะบ๊ายบาย
ไม่เคยเก็บกลับบ้านเลยไปกินทั้งสวน
ฮะ
ไม่ไหวแล้วมั้ง